ที่ 8 ของฤดูกาลนะครับ วันนี้เราไปกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ชมการแข่งขันคู่ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดอันดับ 16 เปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิศเทโรทีมอันดับ 7 ในส่วนของการบรรยายนะครับ วันนี้มีผมไกรสรเกศสม และคุณรัชนิพงศ์วรสลินรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มนะครับทีมเยือนโปลิศเทโรในชุดสีดำนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมแล้วบุกจากขวาไปซ้าย เชียงใหม่ ลองทิ้งยาวดูบ้าง เอลสันฮอย บอลตกพื้น ตรงนี้เอาสื่อสารกันไม่ดี แล้วเอลสันฮอย ดีดกลับมาคุณศิลป์ชี้เป็นจุดโทษครับ
โอ้โห พลาดเลยครับ ทางฝั่งโปลิศเทโรครับ ดูครับนี่ครับพลอยวิ่งมาแล้ว โอ้โห เพื่อนเนี่ยจะหม่งครับ ทางวราวุธเนี่ยจะหม่ง แล้วเนี่ยครับพลอยไปเกี่ยวบอลมาได้สุดท้ายโดนจิ้มครับ
ย่องเข้ามาแล้วแปรเรียบร้อยครับนาที 26 ครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านขึ้นนำโปลิศเทโร 1-0 จากจุดโทษของเอลสันฮอยครับ
โอ้โห เกมอาจจะสู้ไม่ได้ครับ
นัดที่แล้วที่ชนะตราดก็เป็นคนทำประตูตีเสมอ 1-1 ถึงจังหวะรอจนณัฐพัฒน์ พุ่งไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับ ยิงตรงนี้ก็ไม่ได้หนีตัวของณัฐพัฒน์มากนักนะ ส่วนทางฝั่งซ้ายสุวิจักรอุซาซาโนได้บอลไม่ค่อยเยอะนะครับ เอาดอฟยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับเอลสันฮอยครับขออภัย ทำ2ประตูนะครับนาที 34 ครับให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดออกนำโปลิศเทโร 2-0 ครับ
โอ้จังหวะจะออกมาปิดมุมของณัฐพัฒน์ครับโดนยิงสวนเข้าไปครับ ซันฮอยครับคนเดิมครับ โอ้โหเปิดยาวมาเลยครับโดยไพโรจน์ แล้วโอ้โหมงเช็ดไปเข้าทางครับแม่ พลาดเลยครับธีรพล
2ประตูที่เสียให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด จุดเริ่มก็มาจากความผิดพลาดส่วนตัวอาโนซูอีกครั้งครับข้างหน้ามีตัวเลือก2คนอาโนซูยังคลองบอลอยู่สับหลอกแล้วเลี้ยงตัดเข้ากลางเห็นตัวไกลแล้วครับเป่าจะเปิดให้นูรูนตวัดเข้ากลางมาเน่งๆลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ บอลมันย้อนหลังไปหน่อยครับ คูดักโป รอสายเติมฝากมาที่อภิเดช กลับมาที่คูดักโปอีกครั้งหนึ่งคูดักโปเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วซัดไกลลูกนี้ต้องเซฟครับไพโรจน์โอ้โหลูกนี้เซฟสวยมากครับ
โอ้ยิงแรงมากครับอดอฟคูดักโปแต่ว่า
อภิเดช เปิดไปเสาไกลธีรพลมงตั้งกลับมาเอาแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองครับ
เอ้า โอ้โห
ดูภาพช้าอีกครั้งว่าจังหวะสุดท้ายโดนใคร
แต่ว่าตอนนี้ไล่มาแล้วครับทางฝั่งโปลิศเทโรครับ ใช่สรายุทธหรือเปล่าแต่ว่า เดี๋ยวดูตัวมงชงจากเสาไกลครับมงตั้งมาแล้วโอ้โหเป็นเรียวหรือเปล่าครับ กัดพลาดครับ นี่ครับโอ้โห เบียดกันอยู่2คนครับ โอ้โหโดนเรียวครับ
อาจจะเป็นเพลย์สุดท้ายครับเทโรจะทำได้หรือไม่ แล้วก็ไม่ให้โอกาสครับครบ 5 นาทีในการทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง จบเกมนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโปลิศเทโร2-1ครับ